สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.เรามีหน้าที่หลักในการจัดที่ดินให้แก่เกษตรกรและสถาบันเกษตรกร โดยการอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์และเราจะมอบสปก.สี่ศูนย์หนึ่ง สัญญาเช่าหรือสัญญาเช่าซื้อเพื่อเป็นการยืนยันสิทธิ์ในพื้นที่ของตน เรายังเข้าไปช่วยพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในด้านต่างๆ ยังไม่พอเรายังส่งเสริมและพัฒนาอาชีพให้กับเกษตรกรรวมทั้งด้านการตลาดให้ดียิ่งขึ้น เพราะเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังสปก.จะช่วยทำให้เกษตรกรอยู่ได้อยู่ดีมีความสุข
ช่วงนี้ช่วงที่สองของรายการค่ะวิถีเกษตรนะคะจะเป็นช่วงที่เรานำเสนอเรื่องราวแบบรอบด้านเพื่อให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะคะเรื่องราวการทำการเกษตรทั้งจากเกษตรกรคนเก่งนะคะทั้งจากหน่วยงานที่เขาทำโครงการต่างๆที่มีความสำคัญและทำให้การทำการเกษตรนั้นถูกต้องเหมาะสมและเป็นเรื่องง่ายในช่วงนี้มีอะไรมาฝากนั้นติดตามชมในวิถีเกษตรเลยค่ะ
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานพระราชดำริให้จัดหาที่ดินจำนวนหนึ่งเพื่อพัฒนาและช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ตำบลหนองปรืออำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีปัจจุบันอยู่ในเขตตำบลสมเด็จเจริญอำเภอหนองปรือและพระราชทานชื่อโครงการว่าโครงการห้วยองคตอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
พระองค์ท่านนะครับก็พระราชทานแนวทางว่า ให้จัดหาพื้นที่บริเวณป่าบริเวณนี้จำนวนหนึ่งเพื่อจัดตั้งเป็นโครงการพระราชดำริพระราชทานชื่อว่าโครงการห้วยองคตอันเนื่องมาจากพระราชดำริพร้อมกับพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์และงบประมาณจากมูลนิธิชัยพัฒนาจำนวนหนึ่งเพื่อสนับสนุนการดำเนินการพร้อมรับสั่งให้กรมชลประทานดำเนินการสร้างอ่างเก็บน้ำตามลำห้วยสาขาของลำน้ำตะเพินแล้วก็มีการปลูกป่าด้วยหลังจากนั้นก็มีการจัดตั้งเป็นโครงการพระราชดำริโดยสำนักงานกบรเข้ามาประสาน มีการขออนุญาตใช้พื้นที่จาก กรมป่าไม้พร้อมกับสรรพกำลังจากทุกภาคส่วนรวมทั้งภาคเอกชนที่มีศักยภาพก็เข้ามาสนับสนุนการดำเนินการ
น้ำเป็นปัจจัยสำคัญต่อการดำรงชีวิตและฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ ดังนั้น พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานพระราชดำริในการจัดหาแหล่งน้ำเป็นอันดับแรก เพื่อหล่อเลี้ยงชีวิต และทรัพยากรธรรมชาติให้ฟื้นกลับคืนความอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง
โครงการห้วยองคตมีพื้นที่อยู่ สองหมื่นหกร้อยยี่สิบห้า ไร่ ทีนี้ทางกรมชลประทานโดยโครงการก่อสร้างในพื้นที่ได้สร้างอ่างเก็บน้ำแล้วเสร็จปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก มีอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กอยู่ สี่ อ่าง กักเก็บน้ำได้ประมาณ สาม ล้านลูกบาศก์เมตรครับ แล้วก็ต่อมาเห็นว่าในพื้นที่อ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก ปริมาณน้ำไม่เพียงพอกับบุคลากรในโครงการห้วยองคต ก็เลยสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดกลางขึ้นมา คืออ่างเก็บน้ำคูตะเคียนที่เห็นนะฮะ คือมีความจุ สี่ ล้านลูกบาศก์เมตร ครับ
ทรงเน้นเรื่องการบริหารและจัดการทรัพยากรธรรมชาติให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ โดยให้ราษฎรได้อยู่อาศัยทำกินร่วมกับการคงอยู่ของธรรมชาติอย่างเกื้อกูลกัน คือไม่ทำลายซึ่งกันและกัน ตามหลักการฟื้นฟูและสร้างสมดุลในระบบนิเวศ ทำให้ทุกชีวิตมีความผาสุกและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
เมื่อก่อนเนี่ยพื้นที่บริเวณนี้มันเสื่อมโทรมนะครับแล้วก็ราษฎรเข้ามาทำกินแล้วก็ยังไม่มีความแน่นอนในเรื่องที่ดินทำกินปรากฏว่าป่าตรงนี้ก็เสื่อมโทรมรัชกาลที่เก้านะครับได้มีแนวพระราชดำริที่จะให้คนอยู่ร่วมกับป่าอย่างยั่งยืนในขณะเดียวกันชาวบ้านมีที่ทำกินและขณะเดียวกันป่าก็ได้ประกาศฟื้นฟูโครงการห้วยองคตเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ อยู่ใน พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าเขาพระฤาษีบัวแร่แปลงที่สองเนื้อที่ประมาณ สองหมื่น กว่าไร่นะครับก็ได้มีการจัดที่ดินทำกินให้กับราษฎรที่อยู่ในพื้นที่โครงการในขณะเดียวกันราษฎรที่อยู่ในโครงการนี้ก็ช่วยกันดูแลฟื้นฟูป่าที่มันเสื่อมโทรมเรามีการปลูกป่าหลายๆแปลงเข้าไปในโครงการห้วยองคตจนปัจจุบันนี้สภาพป่ามันอุดมสมบูรณ์มากขึ้นกลับมาเป็นป่าอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมแล้วนะครับ
โครงการห้วยองคตอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้จัดแบ่งแปลงที่ดินทำกิน ครอบครัวละ แปด ไร่ ครอบครัวใหญ่ สิบหก ไร่ รวม เก้าร้อยเจ็ด แปลง และแปลงที่อยู่อาศัยครอบครัวละ หนึ่ง ไร่ รวม เจ็ดร้อยแปดสิบ แปลง โดยมีหลักเกณฑ์คือ ห้ามซื้อขาย และให้เป็นมรดกตกทอดแก่ลูกหลานเท่านั้น เพื่อสร้างความมั่นคงในที่ทำกินให้แก่ราษฎรในพื้นที่ และเพื่อให้การจัดระเบียบชุมชนเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
โครงการเขาจะคัดเกษตรกรที่มีความสนใจในการประกอบอาชีพที่การส่งเสริมอาชีพเนี่ย ผมก็เลยสมัครเข้ามาร่วมโครงการนะครับหลังจากที่โครงการเข้ามาเรามีอ่างเก็บน้ำถึงพื้นที่เราจะน้อยลงแต่ว่าเรามีน้ำเนี่ยเราก็สามารถทำการเกษตรได้ทั้งปีตรงที่ผมเข้ามาเลี้ยงไก่ไข่เนี่ยทีแรกเป็นแค่อาชีพแค่เสริมตอนนี้กลายเป็นอาชีพหลักไปแล้วเพราะว่าผลผลิตดีมาก และเราไม่ต้องไปเสี่ยงกับราคาเป็นราคาประกัน แล้วก็ลูกๆก็ไม่ต้องไปทำงานที่อื่นก็ทำงานกับครอบครัวได้คือเกษตรกรในโครงการของคนนี้รู้สึกซาบซึ้งในพระบารมีของพระองค์ท่านนะครับในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ ทรงประทานอาชีพการเลี้ยงไก่ไข่ให้กับเกษตรกรขึ้นมา เพราะถ้าเผื่อไม่มีพระองค์ท่านเนี่ยเกษตรกรจะลำบากมากก็ได้พระบารมีของพระองค์ท่านจริงๆครับทุกวันนี้ก็ปลาบปลื้มใจมากครับ
รักมากมันสุดซึ้งฮะถ้าเราไม่มีพ่อเราก็ไปยืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้ ผมก็จะทำความดีความที่พระองค์องค์ท่านที่สั่งสอนให้ให้ผมทำนี้ ผมก็จะทำไปตลอดไปแล้วก็สืบสานความรู้ที่ผมได้รู้มาก็ ต่อบอกต่อไปฮะ
ปัจจุบัน ราษฎรในพื้นที่โครงการก็ได้รับการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้มีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทั้งด้านที่ทำกิน ที่อยู่อาศัย การศึกษา สุขภาพอนามัย อาชีพ การคมนาคม การสื่อสาร มีการสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน มีการส่งเสริมให้จัดตั้งกลุ่มอาชีพ มีศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โดยจัดทำแปลงสาธิตการปลูกพืชเศรษฐกิจ การอบรมความรู้เพื่อให้ราษฎรที่มาศึกษาดูงานนำไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพของตนเอง ในการบริหารจัดการอนุรักษ์ก่อให้เกิดการหวงแหนส่งผลให้สภาพป่าไม้มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นรวมทั้งได้มีการจัดตั้งชุดอาสาสมัครพิทักษ์ป่า มีการลาดตระเวนเฝ้าระวังการลักลอบตัดไม้ส่งเสริมให้ราษฎรนำกล้าไม้ปลูกในพื้นที่ของตนเอง
เนื่องจากโครงการนี้มีวัตถุประสงค์ในเรื่องของการรักษาทรัพยากรสิ่งแวดล้อม และก็จะมีจุดประสงค์ในเรื่องของการสร้างอาชีพ การสร้างรายได้ให้กับชุมชนในละแวกโครงการห้วยคด เวลาที่พูดถึงท่านเราจะคิดถึงอยู่เสมอว่าถ้าเกิดไม่มีท่านพวกเราคงไม่ได้มีความเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบันนี้ แล้วก็ไม่เพียงแต่แค่โรงเรียนประชามงคลเรามองถึงรอบๆของหนองปรือที่พวกเราได้มีน้ำใช้มีแหล่งน้ำเรามีการทำงานแบบบวรเราจึงสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พวกเราจะต้องสืบยอดต่อทอดเจตนารมณ์ให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปด้วยค่ะให้มั่นคงยั่งยืนค่ะ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่มีพระราชดำริ ให้จัดตั้งโครงการห้วยองคตอันเนื่องมาจากพระราชดำริขึ้น ทำให้ราษฎรได้อยู่อาศัยทำกิน ร่วมกับการคงอยู่ของธรรมชาติอย่างเกื้อหนุนกัน เมื่อคนกับป่าเกื้อหนุนกัน ป่าจะยังคงความสมบูรณ์ และสร้างประโยชน์สุขอย่างยั่งยืนตลอดไป
ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆ ที่ทำให้การทำการเกษตรเป็นเรื่องง่าย อย่าลืมติดตามรายการคนไทยหัวใจเกษตรนะคะ แต่ว่าเรื่องราวที่สำคัญที่น่าสนใจไม่ได้หมดเพียงแค่นี้ค่ะ พักสักครู่ช่วงหน้าจับกระแสเกษตรมีประเด็นเด็ดที่น่าสนใจมาฝากกันสักครู่เดียวค่ะ